ครับ โอ้ ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ กะเทสผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะ สวัสดีครับ ช่วงที่ 3 ครับผมของวันที่ 21 ครับกรกฎาคมนะครับ 2564 ครับผม นี่ครับบ่เป็นไผครับ นี่ครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอุบลครับ นี่ครับบ่าวเบียร์นะครับเนาะ
ผมสวัสดีครับ
ครับ กับสองห้องครับใส่หางลายธงชาติ ขนาดจักเส้นครับพี่
ขนาด 150 เซนครับ
150 เส้นครับ ตัวนี้นี่ ก็มีเจ้าของมาที่เรียบร้อยครับเนาะ
ครับผม
ครับ สวยงามครับ นี่ครับ สภาพงานครับ สุดยอดครับผมมาเดี๋ยวมารับชมครับ จะเป็นยังไงครับสำหรับว่าวตัวใหม่เนาะครับเนาะ คือนะครับ โอ้คือดีมากครับ นิ่งนิ่งมากเลย ครับ นี่ครับ เดี๋ยว บ่าวเจ๋งคนอุบลสิพาไปหาเพิ่นเด้อครับ อยู่พูนหมู่ครับ ไม่ย่างไกลเถอะเนาะพี่น้องมานี่ ช่วงนี้โควิดครับ ใส่แมส ป้องกันไว้ หมวกก็ใส่ครับ ปกติบ่เป็นคนมักใส่หมวกเด้อ ครับ แต่อากาศมันร้อนครับ แต่บัดนี้พอมาฮอดบ่องสถานที่ปล่อยวาวฝนตกครับ ครับนี่ครับกำลังสาวลงนะครับ หลังจากปล่อยไว้ครับเมื่อกี้ประมาณ10 นาทีเนาะครับเนาะ ครับเช็คอาการวาวครับผลครับตัวหนึ่งก็กำลังสิลงครับ ตอนนี้ลมกับบ่ค่อยนิ่งครับบ่ค่อยเสถียร นี่ครับ เดี๋ยวมาเมืองลีลาการสาววาวลงของบ่าวเบียร์นะครับ นี่ครับ ซิโก้ปะครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้ ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ กะเทสผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวาวตัวนี้นะครับเนาะ ครับ ฝากยังถึงพี่น้องมาครับสำหรับคลิปนี้
ก็ ฝาก พี่น้องติดตามช่องเบียร์ซ่าบ่าวอุบลด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามช่อง YouTube ไม่ได้ครับเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับก็เพจ Facebook น้ำเนาะครับเนาะ
เพจไอ้ว่าวอีสานเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม
ว่าวอีสานเบียร์ซ่า
บ่าวอุบล
บ่าวอุบลครับ
ครับผม
นี่คือเพจ Facebook นะครับ ครับ นี่ครับกะล่องมันที่เรียบร้อยครับ เพิ่นครับรถกระบะมาผมครับรถเก๋งมาครับ เอาวาวใส่มาครับ ขอปิดคลิปนะครับปิดคลิปล่าพี่น้องเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับผมแต่ ฝากรับชมนะครับติดตามคลิปติดตามช่อง YouTube นะครับเนาะเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ มื้อหน้าเจอกันไหมครับมื้อหน้า สวัสดีครับ